สื่อวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัย และเพื่อให้พนักงานรักษาความปลอดภัยทุกนาย สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามพระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การรักษาความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน หนึ่ง การลาดตระเวนตรวจพื้นที่ การลาดตระเวนตรวจพื้นที่เป็นหน้าที่สำคัญของรปภ.เพื่อป้องกันเหตุร้าย และตรวจสอบความผิดปกติเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ว่าจ้าง สอง การควบคุมการเข้าออก การควบคุมการเข้าออกของบุคคล และยานพาหนะเป็นการคัดกรองความปลอดภัยเบื้องต้น รปภ.ต้องตรวจบัตร และบันทึกข้อมูลการเข้าออกตามรูปแบบข้อกำหนดของผู้ว่าจ้าง สาม การควบคุมกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัย รปภ.ต้องรู้จักการสังเกตภาพ การตรวจสอบเหตุการณ์ย้อนหลัง และรายงานทันทีเมื่อพบสิ่งผิดปกติ สี่ การตรวจสอบทรัพย์สิน ในการเข้าออกพื้นที่รปภ.ต้องตรวจสอบทรัพย์สินของพนักงานและบุคคลภายนอกตามระเบียบเพื่อป้องกันการโจรกรรมหรือทรัพย์สินสูญหาย ห้า ความพร้อมในการเผชิญเหตุฉุกเฉิน การรักษาความปลอดภัยไม่ใช่แค่การเฝ้าระวัง แต่ยังรวมถึงการตอบสนองเหตุอย่างทันท่วงทีรปภ.ที่ดีต้องมีไหวพริบสื่อสารรวดเร็ว และรู้บทบาทหน้าที่ในสถานการณ์ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แชร์ให้เพื่อนรปภ.ท่านอื่นได้เรียนรู้ด้วยนะครับ กดติดตามช่องนี้เพื่อรับชมสื่อดีๆเพิ่มเติม